เยอะมากๆ โดยเฉพาะนี่ครับรางวัลใหญ่ของงานครับเป็น
ก็ฝากไปด้วยนะผลิตภัณฑ์ของคนไทย ที่
Honda Jazz 1 คันทางงานนี้เขาเอารถมาแต่งนะครับ
ต่างชาติยอมรับว่าแล้วอยากให้คน
แล้วก็แจกให้ผู้โชคดีที่มาร่วมงานในนี้กันเลยนะครับใครมาร่วมงานใครมาลงทะเบียนในงาน
ลองเปิดใจกับ BK Cut หน่อยนะครับเพราะว่า BK Cut เนี่ยอยู่กับวงการมอเตอร์สปอร์ต
ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่เป็น Honda Jazz นะครับ
นะครับ มาตั้ง นาน 10 ปี
ต้องบอกว่าสุดมากสุดแค่ไหนดูเอาเองแล้วกันนะครับ
40 กว่าปี drag drift gymkhana circuit ครบหมดนะครับหรือว่าจะเป็นรถ
นอกจาก รถ Honda Jazz ที่เขาแจกแล้วนะครับนี่ครับ
street use
สปอนเซอร์หลักอย่าง PP Super Wheel ครับก็มีล้อมาแจกให้อีก 1ชุดนะครับ
จะรถ high performance นะครับได้หมดได้หมดได้หมด
รวมไปถึง
ช่องทางการติดต่ออีกทีหนึ่ง
สปอนเซอร์อื่นๆนะครับที่มาร่วมงานในครั้งนี้ครับก็มีของรางวัลมาแจกกันเยอะแยะมากมายครับที่นี่เขามีรายการแข่ง drag นะครับให้พี่ๆเพื่อน
ได้เลยจ้
พี่เดิน
ที่ใช้
า
มากดแพลวเลยได้ไหมลูก
Honda Jazz ครับเอารถมาลองลงสนามจริงกันดู ใครแต่งสุดแต่งแรงแค่ไหนก็สามารถมาลองในสนามนี้กันได้นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ ว่า
นอกจากนั้นเขายังมีนี่เลยครับเขาเรียกว่าเบิ้ลตัดสับระเบิดผมพูดถูกไหมถูกแหละอ่ะที่เขาเบิ้ลกันแบบปังปังปังไฟแลบ
เออรู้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 
ไฟลุกออกท่อ
อย่าจับเดี๋ยว
ที่นี่เขาก็มีมาโชว์กันด้วยนะเขาบอกว่า Honda Jazz ที่ไหนแต่งสุดของใครแต่งสุดนี่เขามาโชว์ของกันในงานนี้เลยเท่านั้นยังไม่พอครับไฮไลท์ของงานที่ผมชอบมากครับ Sexy Car Wash นะครับนี่เต้นอยู่ข้างหลัง <laughs> ไม่ใช่อ่ะ Sexy Car Wash ครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่อาจจะเห็นผมอยู่ในคลิปนะครับอยู่ในแถวรถคันที่เขาล้างกันก็ได้แอบล้อเล่นนะครับอ่ะ
ขอบคุณนะครับ